NerdReview
I started this. I have to finish it.
So I make this wish.
สวัสดีครับทุกคนครับ นี่คือ Nerd Review กับ Nerd ด้านะครับ วันนี้เราจะมารีวิวผลงานภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องล่าสุดจาก Walt Disney Studio นะครับ กับผลงานการเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปีของค่ายภาพยนตร์ Disney นะครับ ที่หลายๆคนเติบโตมาน่าจะมีแอนิเมชันหนังการ์ตูนในดวงใจที่เป็นของ Disney ที่อาจจะคิดถึงนะฮะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเขากับภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Wish พรจ้าพร
คืนนี้ขอนอนบ้านพรได้ไหม
<laughs> ขอหน่อยนะฮะ นานๆทีมันจะมีชื่อหนังภาษาไทยที่มันเข้ากันกับพรจ๋าพร <laughs> เล่นต่อเพลงกันไปนะครับล้อเล่นนะฮะ ความจริงภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่าพรมหัศจรรย์นะครับ กับผลงานภาพยนตร์การกำกับล่าสุดของคริสบัคนะครับ ผู้กำกับทาซาน Frozen นะครับ กับการผนึกกำลังนะครับกำกับกับผู้กำกับคนล่าสุดของ Disney ที่ถือว่าสะสมเครดิตบารมีการทำงานมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ และพร้อมที่จะกลายมาเป็นผู้กำกับใหญ่ของภาพยนตร์เรื่องใหญ่โปรเจกต์เฉลิมฉลอง 100 ปีของ Disney นะครับผู้กำกับที่ชื่อฟังแล้วดูอาจจะดูคนไทยเหรอ ใช่ครับ คุณฝน วีระสุนทรครับ คนไทยที่ไปประสบความสำเร็จอย่างมากในการทำงานให้กับ Disney นะครับ ไล่เรียงมาตั้งแต่สมัยทำ Frozen นะฮะ เคยทำงานร่วมกันกับคริสบัคตั้งแต่สมัย Frozen นะฮะ แล้วก็ล่าสุดก็คือผู้กำกับใหญ่ไปแล้วกับภาพยนตร์เรื่อง Wish เรื่องนี้แหละครับ ก็เป็นหนึ่งความภาคภูมิใจที่ผมเองก็ดีใจจริงๆนะ แล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมอยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้มากที่สุดด้วยนะครับ อยากจะมาให้กำลังใจพี่ฝนครับ เพราะผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก่งเลยแหละ แล้วเป็นคนที่เฮ้ยสามารถทำอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่าง แล้วผมยอมรับได้อย่างเช่นโอเค Frozen อาจจะไม่ใช่ภาพยนตร์ที่ผมชอบ แต่ผมมาชอบกับอีกหนึ่งเรื่องที่เขามาเป็น Head of Story อย่าง Raya and Last Dragon คือชอบเลยแหละ แล้วผมรู้สึกว่าผมอยากจะมาให้กำลังใจ อยากจะมาช่วยกันผลักดันว่าถ้าเกิดสมมติว่าเอ้ยคนไทยมันสามารถทำงานให้กับ Disney และเป็นผู้กำกับภาพยนตร์โปรเจกต์ใหญ่ได้แล้วขนาดนี้ผมว่าเฮ้ยคนไทยเราก็ยังมีโอกาสเยอะเนาะในวงการแวดวงฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ครับสิ่งที่ผมจะพูดก่อนที่จะพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นมุมของความน้อยใจนิดๆนะฮะที่น้อยใจแทนพี่ฝนนะครับผมรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการผลักดันใน Disney ประเทศไทยค่อนข้างน้อยในฐานะผลงานการกำกับแรกของพี่ฝน วีระสุนทรนะครับในเมื่อเขาได้ทำตามความฝันของเขาได้เป็นจริงแล้วเฮ้ยมันเป็นเรื่องราวหนึ่งที่มันสามารถเอาไปผูกโยงกับเรื่องราวของพรมหัศจรรย์สามารถเป็นวิธีการโปรโมทอีกรูปแบบหนึ่งได้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยผม เสียดายมากที่มันไม่ได้รับการผลักดันขนาดนั้นนะสิ แล้วผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยตอนนี้มันมีหนังของคนไทยที่ไปทำงานกับ Disney ฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะฮะเสียดายนะฮะคราวนี้พูดถึงภาพยนตร์นะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Wish พรมหัศจรรย์นะครับเล่าเรื่องราวของอาชาครับเด็กสาวที่ใฝ่ฝันนะฮะอยากจะทำงานเป็นผู้ช่วยนะครับของกษัตริย์มานิฟิโกนะครับซึ่งถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ดูแลปกครองบ้านเมืองบนเกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะแล้วกษัตริย์คนนี้ได้รับความนับหน้าถือตามากๆจากชาวบ้านนะครับรู้สึกถึงความแบบพึ่งพาได้ด้วยความที่กษัตริย์นี้เขามีเวทมนต์เขาสามารถเสกสรรอะไรก็ได้ที่ชาวบ้านอยากได้นะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับอาชากลับได้ไปรู้ความจริงบางอย่างว่ากษัตริย์แมนิฟิโกเนี่ยมีมนต์จริงแต่มนต์ที่เขาให้กับทุกๆคนที่เขาบอกว่าเขาจะให้ทุกๆคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงฮะเขาเลือกคนที่จะให้พรกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เคยได้รับได้ยินมาเนี่ยคือลบล้างออกไปเลยแล้วก็ทำให้นางรู้สึกโกรธรู้สึกไม่ดีทำให้นางแบบอยากจะออกมาแฉนะฮะก็เลยทำให้นางจะต้องออกปฏิบัติภารกิจบางอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับความมหัศจรรย์ของดวงดาวนะครับที่อยู่ดีก็ส่งดาวน้อยตกลงมาจากฟากฟ้านะครับแล้วก็มาช่วยทำภารกิจในการโค่นแมนิฟิโกผู้จอมปลอมคราวนี้เราก็จะมาพูดถึงรีวิวภาพยนตร์เรื่อง Wish กันนะครับผมรู้สึกไงหลังจากดูจบไปแล้วนะครับก็ต้องพูดตรงๆก่อนเรื่องแรกนะครับผมเองก็แก่แล้วเนาะ อยู่มา30กว่าปีแล้วนะเราเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เพลิดเพลินไม่สามารถปล่อยใจให้เป็นเด็กกับการดูแอนิเมชันที่ถูกออกแบบมาเพื่อเด็กขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ถามว่าอย่าง Disney เองเนี่ยมีหลายครั้งไหมที่สามารถฝ่าด่านอรหันต์หรือความคาดหวังของผมอะไรบางอย่างที่ผมไม่ได้คาดหวังเอาไว้แล้วมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันออกมาดีมันออกมาสนุกอะไรเงี้ยก็มีหลายครั้งนะที่ผ่านมานะแต่ครั้งนี้มันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ Disney ทำไม่ได้นะครับทำไม่สำเร็จสำหรับผมนะฮะ Wish เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่โอเคเอาจริงๆถามว่า moment ของการที่หลายๆคนอยากจะขอพรจากดวงดาวขอพรจากฟากฟ้าขอพรจากใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น moment ที่หลายๆคนเคยประสบอยู่แล้วครับไม่ว่าคุณจะเป็นยังเป็นเด็กหรือคุณจะโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้ว <laughs> คุณก็อยากขอพรได้เหมือนกันนะฮะมันเป็นมุมที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะอินกับมันได้ง่ายๆหรือเข้าใจมันได้ง่ายๆเลยแหละนะครับแต่ถึงที่สุดแล้วโอเค Wish เนี่ยมันมาจากพล็อตที่หลายๆคนน่าจะอินกับมันได้ง่ายๆเนาะแต่เวลามันต่อยอดออกมาเป็นเรื่องราวเป็น story ในภาพยนตร์แล้วผมว่ามันยังมีหลายๆมุมที่ Wish มันไปได้ไม่ถึงไปได้ไม่สุดทางอ่ะอย่างแรกเลยคือมุมของเรื่องราวของจินตนาการความฝันเรื่องราวของการขอพรจากดวงดาวอะไรอย่างนี้ที่นำพามาสู่ conflict นำพามาสู่ประเด็นที่เอ้ยมันควรจะสามารถสร้างข้อขัดแย้งระหว่างตัวละครสองฝั่งได้อะไรเงี้ยมันถูกทำให้มันตื้นมากๆครับมันไม่ได้รับการ support ในแง่ของสถานการณ์เหตุผลนู่นนี่นั่นมันบอกเล่าน้อยมากๆนะครับจนผมรู้สึกว่ามัน มันเป็นอะไรที่dramatic แบบบางๆ แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ in touch ไปกับมันขนาดนั้นอะหรือกระทั่งมามองในมุมของความ comedy ความที่มันแบบยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายๆสิ่งที่ Disney ทำไม่สำเร็จกับ Wish นะฮะอย่างเช่นอะเรื่องแรกที่ผมสามารถยกมาได้ง่ายๆเลยคือเรื่องของตัวแพะนะฮะแพะที่เป็นน้องแพะที่ควรจะน่าจะสร้างเสียงหัวเราะได้ น่าจะเป็นตัวขโมยซีนได้อะไรเงี้ยคือกลายเป็นว่าเจ้าตัวเนี้ยมันไม่สามารถทำหน้าที่นั้นได้ประสบความสำเร็จอย่างที่รู้สึกกับ Frozen แล้วผมอาจจะไม่ได้ชอบหนังมากนะ แต่ผมยังรู้สึกว่าในมุมของโอลาฟเนี่ยมันก็กลายเป็นตัวละครที่โดดเด่นและมีmoment ที่น่าจดจำแล้วก็สามารถสร้างเสียงหัวเราะให้เราได้ แต่ตัวเนี้ยไอ้เจ้าตัวแพะไอ้ตัวเนี้ยที่อยู่ใน Wish เนี่ยมันทำหน้าที่นั้นไม่ได้ อีกจุดหนึ่งอ่ะอีกนิดนึงอ่ะผมจะรู้สึกเป็นตัวละครที่มีความน่ารำคาญละเนี่ยอันเนี้ยแค่นี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทั้งที่ควรจะเป็นเสน่ห์ที่มันสามารถสร้างได้มันก็ทำไม่ประสบความสำเร็จนะครับหรืออย่างตัวละครอาชานะครับอันนี้ก็เป็นตัวละครที่พื้นฐานของนางบางมาก ทั้งที่ได้เสียงร้องของเอเลนาเดโบสที่ทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็โอ้โหใครรู้กันก็คือเป็นนักแสดงรางวัลออสการ์เลยนะจาก West Side Story นะฮะก็ถูกนำศักยภาพตรงนั้นมาใช้ได้น้อยเกินไปนะครับโอเคเพลงเพราะนะแต่ประเด็นคือเราไม่ได้มาอยากจะดูเพลงเพราะอย่างเดียวไงเราอยากจะดูเสพเนื้อเรื่องเสพ story ตัวละครด้วย character ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเค เรื่องราวของพรมหัศจรรย์เรื่องราวของการต่อสู้ระหว่างผู้หญิงตัวเล็กๆ กับกษัตริย์ที่มีอำนาจบาตรใหญ่อะไรอย่างงี้นะฮะก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผม fail ไปแล้ว อีกมุมหนึ่งที่มันมีมุมที่น่าสนใจ อย่างเช่น การสร้างตัวละครกลุ่มหนึ่งขึ้นมา เป็นเหมือนกับทีมผู้ช่วย ทีมที่เข้ามา support ตัวของอาชาเนี่ยเอาจริงๆตัวละครกลุ่มเนี้ยมี character แต่ละตัวที่น่าสนใจนะมีความน่ารักมีเสน่ห์อะไรบางอย่างนะที่เขาได้สามารถผลักดันให้ตัวละครเหล่านี้มันมีบทบาทได้มากกว่านั้นนะแต่กลายเป็นว่าไอ้ตัวละครที่ถูกนำมาใช้แบบบางมาก คือแค่มาใช้ในบริบทบางบริบท แล้วก็ถูกผลักออกไป มันเลยทำให้โอเคถึงต่อให้เรามองว่านี่คือการต่อสู้ของคนตัวเล็กกลุ่มหนึ่งใช้คำว่ากลุ่มหนึ่งได้เลยนะฮะกับคนที่ถือว่ามีอำนาจเวทมนต์พลังเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่มากๆอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปเขาบิวไปอย่างนั้นเนาะแต่มันโอเคมองในมุมของการต่อสู้คนเดียวก็ไม่ได้ การต่อสู้เป็นทีมก็น้อยเกินไปที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบโอ้คือเป็นทีมที่ work มากๆอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันไม่มีความสุดทางอะไรของมันสักอย่างในเรื่องราวนี้เลยอะถามว่าอะไรที่ทำให้ผมชอบอยู่บ้างมีไหมมี ผมอาจจะชอบมุมของภาพ มุมของการผสมผสานรวมกันระหว่างภาพวาดสีน้ำกับงาน animator แบบ 3D นะฮะซึ่งก็เป็นยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเสพงานภาพอย่างเดียวมันถามว่าเพลินไปกับมันไหมก็อาจจะโอเคแหละ แต่อย่างที่บอกอะคือสุดท้ายแล้วเกิด story คุณไม่แข็งแรง situation ที่คุณสร้างมามันไม่ได้สามารถสร้างให้เรารู้สึกแบบเราอยากไปกับคุณได้มากขนาดนั้น มันก็ช่วยอะไรไม่ได้มากหรอกนะฮะ ซึ่งนี่แหละคือปัญหาของ Wish ที่ผมรู้สึก หรือกระทั่งอีกมุมหนึ่งอ่ะอันนี้ที่ไม่พูดก็ไม่ได้ก็คือมุมของการเฉลิมฉลอง100 ปี Disney เนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้มันก็เหมือนอยากจะเฉลิมฉลอง100 ปีแล้วด้วยการหยิบกิมมิคทำ Easter egg นู่นนี่นั่นทำเอาสิ่งนั้นมาไว้ในหนัง refer จากตรงนี้มาไว้ในหนัง คือมันกลายเป็นว่ามัน ไม่มีอะไรสุดเลยอ่ะคือถึงต่อให้เอาจริงถ้าเกิดคุณจะไม่เอาเนื้อเรื่องแล้วคุณจะไปเอาเรื่องของการคุณจะทำหนังให้มันแบบอยู่ดีคุณก็ไปดึงตัวละครนั้นเข้ามา <laughs> ดึงตัวละครนี้เข้ามาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเปิด multiverse Disney World อะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแต่เนี่ยแหละมันกลายเป็นว่ามันไม่มีอะไรที่มันไปได้สุดทางสักอย่างอ่ะมันเลยกลายเป็นไม่ได้เพลินกับมันขนาดนั้นอ่ะโอเคอ่ะถึงเวลาต้องให้คะแนนแล้วล่ะกับ Wish นะครับเราพูดมาขนาดนี้แล้วผมให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่6เต็ม10นะครับก็เป็นคะแนนที่ถือว่าอยู่ในก้ำกึ่งในแบบว่าแบบอีกนิดนึงผมก็จะผิดหวังมากๆแล้วจะเฟลมากๆกับมันนะฮะคือเกือบจะเป็นหนังที่แย่แต่มันก็ยังมีสิ่งที่พอจะสามารถหลุดพ้นจากตรงนั้นมาได้มี Ariana DeBose นะครับร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังอะไรอย่างงี้นะฮะมีงานภาพที่อย่างน้อยก็ถ้าเกิดเรามองในการเสพบริบทของภาพอย่างเดียวนะก็ถือว่าเพลินตาเราก็ไม่ถึงขั้นแบบน่าเบื่อจนหลับขนาดนั้นนะฮะ หรือโอเคอะไรเงี้ยความสนุกโอเคมันก็มีบ้างที่สนุกแต่มันเป็นตอนๆน่ะแล้วมันเป็นตอนที่มีประมาณราวๆไม่เกิน 30-40% ของทั้งเรื่องอ่ะอันเนี้ยก็นี่แหละทำให้ผมแบบให้ได้อย่างมากคือ6คะแนนเต็ม10แค่นั้นเองจริงๆฮะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องรู้สึกแบบเดียวกับผมนะคุณอาจจะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วคุณอาจจะอินกว่าผมก็ได้คุณอาจจะรู้สึกชอบมากๆกับการต่อยอดเรื่องราวของการขอพรจากดวงดาวไปสู่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับไม่ได้ว่ากันครับแต่อันนี้มุมมองของผมนะฮะแล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะผิดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นเดียวกันในมุมของคนที่เป็นผู้ใหญ่เนาะแต่คนเป็นเด็กผมเชื่อว่าน่าจะเพลิดเพลินนะครับอาจจะโอเคอย่างน้อยตัวละครอีกอย่างนึงต้องพูดเจ้าดาวตัวน้อยนะฮะตัวป้อมป้อมน่ารักนะฮะก็ถือว่าสร้างสีสันนะฮะโอเคไอตัวขโมยซีนแพะน้อยมันทำอะไรไม่ได้ก็มีอีตัวดาวแหละที่มันพอจะชุบชูอะไรขึ้นมาได้นิดนึงนะฮะอ่ะนี่คือความรู้สึกของผมกับภาพยนตร์เรื่อง Wish ครับผลงานฉลองครบรอบ100 ปีของ Disney ที่อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแป๊กสำหรับผมนะฮะเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ Nerd Review และ Nerda สวัสดีครับ